ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ หรือ International Motor Expo มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์การโชว์ในงานนี้คือ Whatever Change will be move on นะคะ พร้อมขับเคลื่อนไปในความเปลี่ยนแปลง ในงานนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นวัตกรรมที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันข้างในเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปชมนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่นำมาโชว์ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ค่ะ จะมีแบรนด์อะไรบ้างที่น่าสนใจไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าบูธ Mini Cooper นะคะ ซึ่งเป็นรถเล็กสเปคสาวๆนะคะ ที่ครองใจสาวๆหลายๆคนนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ Mini ได้นำรถที่เป็น Pure Electric นะคะ มานำแสดงในงานนี้ด้วยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Mini Cooper Electric ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเป็น Electric Pure ไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีท่อไอเสียค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะชาร์จ สองถึงสาม ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือ Honda ค่ะ ซึ่งปีนี้ Honda ได้มีการเปิดตัวรถยนต์ สอง รุ่นใหม่นะคะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่นที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นก็คือ New City อี เอช อี วี ค่ะ และอีกรุ่นที่น่าสนใจนะคะ เป็นการดีไซน์แบบใหม่นะคะของ The New City Hatchback ค่ะ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจในงาน Motor Expo รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ยังมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Home Charging ซึ่งเป็นการติดตั้งเครื่องชาร์จไฟสำหรับรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ภายในบ้าน หรือภายในธุรกิจของคุณที่คุณต้องการนะคะ หลังจากได้ดูนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานทางเลือกที่มีอยู่ภายในงานแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับกลุ่มคนผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะ นอกจากรถยนต์ที่เราเห็นกันทั่วไปแล้วนะคะ ยังมีการดัดแปลงรถยนต์ของเรานะคะ ให้เป็นโฮมคาร์หรือว่ารถบ้านนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยว หรือว่าจะลองเปลี่ยนบรรยากาศในการอยู่บ้านนะคะ ลองมาอยู่ในรถยนต์แทนทางด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะ เข้ามาดูได้ที่บูธ บี อาร์ จี Group ค่ะ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ นั่นก็คือระบบ Driving Assistant Professional นะคะ ซึ่งเป็นระบบช่วยผู้ขับขี่นะคะ ให้ขับได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้น ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ใครที่ชอบในระบบของ Driving Assistant Professional แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ รถที่เราพาไปดูเมื่อกี้ หากใครยังไม่จุใจสามารถมาชมได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นะคะ จัดที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ ใครที่ไม่สะดวกเอารถส่วนตัวมาทางงาน Motor Expo นะคะ มีรถรับส่งนะคะที่ สี่ จุดบริการ บี ที เอส หมอชิต บี ที เอส อ่อนนุช เอ็ม อาร์ ที สีลม และ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ สำหรับบัตรเข้างานนะคะ ถ้าเกิดใครที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน Motor Expo ในเครื่องนะคะ สามารถเข้าฟรีได้เลยค่ะ